ทำให้ตัวเองมีสองคนก็คือบอกว่าเฮ้ยปาล์มเป็นอะไรวะ กูรู้สึกอยู่ตัวคนเดียวอะไม่เหลือใครแล้วว่าไม่อยากอยู่แล้วอยู่ตัวคนเดียวอะไรอยู่กับ มีอะไรบอกเล่ามา ผมก็เล่าให้ตัวเองฟังจนรู้ว่าเครียดเรื่องอะไร แล้วก็คุยกับตัวเองเนี่ยทุกวันคุยกับหน้ากระจกหรือพูดในใจก็ได้มันถามตัวเองให้
ถามตัวเอง
ถามตัวเองให้ลึกๆอะให้มันออกมาอะไรเงี้ยคือบางทีระบายก็แค่มันแค่ระบายแต่เราถามตัวเองมันจะลึกลึกลึกเราจะนึกออกเองด้วยว่าเราอะเป็นอะไรเงี้ย
มันจะไปค้นเจอสาเหตุของการ
ใช่
คุณเคยเครียดถึงขนาดกรีดข้อมือทำร้ายตัวเอง
จริง
มันเครียดขนาดไหนมี
จริงพี่
ผมว่าอย่างเป็นช่วงไหนเป็นช่วงไหน
แผลเป็นไหมแผลเป็นไหม
ไม่กี่ปีนี่เองพี่
เครียดเรื่องอะไร
มันตอนนั้นมันเหมือนแบบมันเสียใจเรื่องความรักมันเครียดมากอะไรเงี้ยแล้วคือเป็นซึมเศร้าเลยพี่ พี่รู้ไหมว่าความรู้สึกของคนที่เป็นซึมเศร้าตอนนั้นของผมนะรู้สึกว่าอยู่ตัวคนเดียวมันจะรู้สึกหดอย่างเงี้ยมันจะรู้สึกอยู่ตัวคนเดียวไม่เหลือใคร
โดดเดี่ยว
ไม่มีใครรักเลยจะอยู่ไปทำไมวะอะไรอย่างเงี้ยกว่าผมจะหายจากโลกนี้ได้อะสิ่งที่ผมทำได้คือมันจะมีช่วงที่แค่แม่เป็นห่วงมากแค่ผมมีดบาดอะ แล้วก็ แม่ร้องไห้เลยแล้วผมก็ยังเป็นห่วงเขาอยู่เหมือนผมยังมีภาระอะไรอยู่เงี้ย ผมก็เลยรู้สึกว่ามันจะมีช่วงนึงที่ผมมีสติว่าตายไม่ได้นะห้ามเป็นอะไรไปนะถ้าเป็นอะไรไปแค่มีดบาดเนี่ยแม่ยังร้องไห้เลยผมก็เลยแบบทำให้ตัวเองมีสองคนก็คือบอกว่าเฮ้ยปาล์มเป็นอะไรวะ กูรู้สึกอยู่ตัวคนเดียวอะไม่เหลือใครแล้วว่าไม่อยากอยู่แล้วอยู่ตัวคนเดียวอะไรอยู่กับ มีอะไรบอกเล่ามา ผมก็เล่าให้ตัวเองฟังจนรู้ว่าเครียดเรื่องอะไร แล้วก็คุยกับตัวเองเนี่ยทุกวันคุยกับหน้ากระจกหรือพูดในใจก็ได้มันถามตัวเองให้
ถามตัวเอง
ถามตัวเองให้ลึกๆอะให้มันออกมาอะไรเงี้ยคือบางทีระบายก็แค่มันแค่ระบายแต่เราถามตัวเองมันจะลึกลึกลึกเราจะนึกออกเองด้วยว่าเราอะเป็นอะไรเงี้ย
มันจะไปค้นเจอสาเหตุของการ
ใช่
ป่วย
ผมใช้เวลาประมาณ 4-5 เดือนรู้สึกว่าตัวเองเป็นปกติแล้วหลังจากนั้นอ่ะผมก็เลยรู้สึกว่า อะไรก็ตามที่ทำให้ผมรู้สึกแย่ผมจะเดินออกจากตรงนั้นเลย สมมุติวันเนี้ย ขับรถมาฝนตก หุยดีเนาะถ้าขับมอเตอร์ไซค์มาคงเปียกไปแล้ว
อ่า
แค่นี้ดีเนาะเราแค่นี้เรามีรถโหฟูเลยอะ
แค่นั้นเอง อ่า
เล่นบทละครอย่างเงี้ยอย่างบางทีผมเล่นดราม่าอย่างเงี้ยเจ๊เชื่อไหมว่าแบบคือเขาบอกว่าเหมือนนักแสดงเนี่ยมันเหมือนฟองน้ำอะ
อืม
มันเหมือนบางทีมันซับอะไรเอาไว้อะ
อืม
แล้วมันเอาเราไม่ได้บีบออกอะแล้วบางทีมันสะสมอะจริงๆ
มันยังอยู่มันยังค้างอยู่
ก็เดี๋ยวนี้เด็กรุ่นใหม่เวลาเรียนการแสดงทำเวิร์กช็อปอะเรียนเอาเข้าเขาจะสอนให้เรียนเอาออกด้วยเหมือนที่เจนนี่เคยมาให้สัมภาษณ์ในรายการเราเล่นมุนินมุตาแล้วเกือบอยาก
อ่า
อืม
จะฆ่าตัวตายอะเพราะว่าไม่ได้เอาออก
อืม
อื
อย่างเงี้ย
ม
ใช่
แล้วก็ถ้าเกิดใครมีความปัญหาเรื่องความรักอกหักหรืออะไรอย่างเงี้ย ให้เราเรียนรู้ว่าสิ่งที่จะเกิดกับเราต่อไปเหมือนให้รู้ทัน
อืม
เช่นเนี่ยเดี๋ยวฉันจะเจ็บแล้วนะ
อืม
อืม
เดี๋ยวฉันจะร้องไห้แล้วนะเพราะมันเจ็บนะ
อืม
อืม
พยายามค้นหาคำตอบอะ
อืม
รู้ให้ทันแล้วเดี๋ยวมันจะเจ็บแป๊บ
เจ็บสุดเอาไว้สุดโหโล่งบอกเลย
อ่า อืมนะฮะเป็นข้อคิดที่ดีมากครับ
ๆนะคะ
ครับ